ตอนนี้ไปจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในภูมิจสูตรผูกที่หนึ่งมัชฌิมนิกายสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมโสตังเอกังสมายังภะคะวะราชกะเหเวหะลาเตเวโลวะเนกัลลาดากาเนวะเปอาดาโกอายัสสมา ภูมิโจ บุญภาสมายังเนวะเสตวปันดาเจวะลังมาดายาเยนาจัญญสมาลาจากุมาลาจาเนเวสนังเตโนปัสสังกเมเต สาธวฟังลาสะปเลสาตั้งหลายกัมเมตนว่าเอวเมสุตังเนหากเป็นต้นแห่งสูตรอันเจว่าโพเมจาสูตรอันโภคาเจว่านันตาหากได้สดับรับฟังมาแต่โมคตวาน ปากแห่งพระโพธิเจ้าแล้วเอกังสมายังยังเมในกาลสมายากามเรื่องพระโพธิเจ้าแห่งเรากำลังสาเตสำราญอยู่ในพระวิหาร เวลุวันกันลาทางกาเนวาปัสสันดาในเขตเมืองราชกานาครก็เมเลอาดาโกนายัสมาโพเมโจ อาดาในกาลเมื่อนั้นหากเป็นเวลาเจ้าส่วนนั้นว่าต้านเบโกโพเมจากอ ห่มของยังพาอันตลาวาสังกาแล้วก็เธอเอายังบาทและเจวาลาแล้วก็เข้าไปสู่ในเวสนาภาษาแห่งใจยเสนาราชกุมารแล้วก็นั่งอยู่เหนืออาสนะอันเขาหากปูไว้ถวายแล้วแล ในกาลลำนานแต่นานปาจายาเสนาราชกุมารก็ได้เข้าไปไหว้ถามท่านเบ โพเมจาเบโคแล้วก็ปาสลายต่อตั้งกันไปมาพอได้ละนึกเธอเกิดทันแล้วว่าการว่าปาสลายกันแล้วจึงนั่งลงอย่างอาสนะอันสมควรข้างเดิงแล้วก็กล่าวเกินว่าดูกลาตาโพเมจา มีสมณพราหมณ์จำพวงหนึ่งมีวาทกาวาจาและเทเทดังนี้ว่าสมณพราหมณ์เราได้ถึงแก่แม้นว่ากระทำความหวังว่าปฏิบัติพรหมจริยสมณพราหมณ์เหล่านั้น ก็มาสามารถจังได้ถึงยังภละใดสมณพราหมณ์เหล่าใดถึงแม้นว่าบอกกระทำความหวัง และปฏิบัติยังพรหมจริยสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็บ่สามารถจังได้ถึง จึงพลานั้นได้สมณพราหมณ์เหล่านั้นได้ถึงว่ามีความหวังว่ามีความหวังอาแล และปฏิบัติยังพรหมจริยสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็บ่สามารถว่าจะถึงพละนั้นได้แลสมถะ สมณพราหมณ์เหล่าใดถึงแม้นว่าจะกระทำความหวังบ่ใจและความบ่หวังก็บ่ใจแลก็บ่ปาก็ปฏิบัติยังพรหมจริยสมณพราหมณ์เหล่านั้นบ่อา ก็บ่สมถะจะได้ถึงเจิงนั้นจะแลในกาเรื่องนี้พระศาสดาของตานภูมิจามีวาทะและทิฏฐิสันใดสันอานั้นจาและได้ตรัสเทศนาวาสันใดจา เจ้าว่าพระโพธิตานพระโพเมจาก็ทูลตอบว่าดูกลาราชกุมารเรื่องนี้ อาตมาบ่ได้สลาย บ่ได้สละดาสาดามรับฟังมาสะพอนาแห่งพระพุทธเจ้าแต่ว่าความคิดขาเนงความข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่พระพุทธเจ้าจึงเปิงกระทำมา พญากรณาวาดังนี้สมณพราหมณ์เหล่าใดถึงแม้นก็ตามความหวังก็ดีก็ตามความบ่หวังก็ดีก็ตามความหวังและบ่หวังก็ดีและความบ่หวัง ก็บ่ใจก็ดีปฏิบัติอย่างพระมาจริยะด้วยว่า ด้วยบ่ละเอียดสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็บ่สามารถจะได้ถึงจึงพระนั้นได้แล แต่ถ้าว่าสมณพราหมณ์มา เราได้ถึงแม้นว่าจะกำนานหวังก็ได้ก็ตามเพื่อความบ่หวังก็ได้ก็ตามตั้งความหวังและความบ่หวังก็ได้ก็ตามความหวังบ่มาใจก็ตามความบ่หวังก็บ่ใจและปฏิบัติอย่างพระมจริยาโดยอ่อนละเอียดอ่อนสมณพราหมณ์เราได้ก็สมถะ จะได้ถึงเจอมาลานี้ได้พระบาลาเจ้ากุมารก็ตรัสว่าทาพระสวาสดาของตานภูมิจะมีวาตะและติถิสนันตรัสบอกว่าสเนก็ล้วนว่าสวาสดาของตานเจ้าตะลงอยู่เหนือหัวของพัวสมณพราหมณ์ตั้งมวลแด่เตอเลี้ยวก็อ่างกาลตนาตานภูมิด้วยภัตตาหารในภาชนะที่เสวยของราชกุมารนั่นแล อาทะโคอายสมโเพอายสมาภูมิโจในกาลนั้นตานพระภูมิจาขึ้นมาจากบิณฑบาตในเวลาปัจจภัตตาก็ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วถวายอัญจุเรกมกราบแล้วก็นั่งอยู่ที่ควรแก่ตนข้างหนึ่งแล้วจึงกราบไหว้สาว่าพันเตภะคะวาข้าแด่สัพพัญญูพุทธเจ้าอ่านว่าใจยาเสนาราชกุมารได้ตรัสถามผู้ข้าผู้ข้าก็ได้ตอบไปตามดังพระพุทธเจ้านาที่พระพุทธเจ้าหากเทศนาให้แก่ผู้ข้าได้ฟังเมื่อประการ จูประการผู้ข้าก็ได้ บ่ได้มากล่าวจุลายยังพระตถาคตเจ้าโดยกรรมบ่เป็นจริงสนั้นแล้วผู้ข้าก็ได้พายากรณะในธรรมอันสมควรแก่ธรรม วา ตะก็ได้อนุวาตะก็ได้เตประกอบโดยธรรมอันยอมบอกเกิดบ่เถิงฐานะอันวิญญาณวิญญาณจนะวิญโยจนะจังเปิงที่เตียนพองแด่ตา แด่จาพระพุทธเจ้าก็กล่าวว่าดูกลาภูมิจะหากเป็นความจริงแต่แลตานถูกเข้าถามสันนี้พยากรณะอย่างนี้ก็หากเป็นดังเราตถาคตหากกล่าวแต่แลต้านบ่ได้กล่าวกรรมจุลายเรา ด้วยกรรมบ่จริงแลต้านพยากรณะถูกต้องตามฐานะสมควรแก่ธรรมโดยวาตะและอนุวาตาประกอบไปโดยการ เป็นธรรมอันใดบ่ถึงฐานะที่เวนโยจนะหากเปิงที่เตียนแล้วดูกลาโพเมจา อันก็อันว่าสมณพราหมณ์เราใดเราเนื่องมีความหานพิษพิจารณาพิษผู้จะปาสลายพิษกระทำการงานพิษเลี้ยงชีวิตพิษกระทำความเปลี่ยนพิษระนึกเกิดใจพิษตั้งใจไว้พิษสมณพราหมณ์เหล่านั้นแลถึง แม้นว่าจะกระทำความหวังบ่ก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจก็ดีแล้วปฏิบัติปมาจะเลี้ยก็บ่สมตะจึงได้ถึงภละได้แล อันนั้นเป็นเพราะการปฏิบัติยังปมาจะเลียข้อบ่ละเอียดข้อโดยบ่ละเอียดจริงบ่สมตะได้ถึงจึงภละได้แล โดกาลาพ่อแม่จะเปรียบเทียบเมื่อมงกาลาไข่ได้น้ำมันแม้นว่าแอวแสวงหาน้ำเอา มันเอาแง เอาจะถอกลงใน วางแล้วเอาน้ำมัน พรมมาลงแล้วก็บีบอ่านการหาน้ำมัน ถึงแม้นว่าจะกระทำโดยความหวังก็ดีกระทำโดยการบ่หวังก็ดีกระทำเพื่อความหวังและบ่หวังก็ดีกระทำด้วยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจแล้วมาเอาทรายออกใส่ลงใน วางเอาน้ำ พรมบนกันอาหารอาหารน้ำมันสองข้อนี้เป็นเพราะเหตุที่เขากระทำสนานโดยบ่ถูกที่ถูกทางสันนั้นอันหนึ่งเปรียบเสมอเหมือนดังสัมปุริสะ อานุต้องการนะต้องการน้ำมานมเหี่ยวแสวงหานมแล้วไปบีบเอาที่เขาแห่งวัวแม่ลูกน้อยถึงแม้นว่าจะกระทำโดยความหวังก็ดีจะกระทำโดยความบ่หวังก็ดีจะกระทำตั้งหวังและบ่หวังก็ดีจะกระทำโดยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจ ก็บ่สามารถหาจังได้น้ำนมนั้นอันนั้นบ่เป็นเพราะเหตุว่าเขากระทำสันนั้นโดยบ่ถูกแม่นสันนั้นแล อันหนึ่งเปรียบเหมือนปุริสาตั้งการอย่างเนิน คนเอี่ยวแสวงหาเนินดูนะ เอา น้ำถอกใส่ลงในภาชนะแล้วมาเกิดเข้ามากับเนินแล้ว ถึงแม้นว่าจังกระทำโดยความหวังก็ดีกระทำโดยความบ่หวังก็ดีกระทำโดยความหวังหรือบ่หวังก็ดีจังกระทำโดยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจก็บ่อาจจะสามารถอาจจังอย่างเดิน โดนได้แล เขากระทำสันนั้นก็พอเขากระทำโดยบ่โทตามทางสันนั้นแลอันหนึ่งเปรียบเหมือน ดังสัพพุริสาโพต้องการยังไฟแม้นแอวแสวงหาไฟแล้วเอาไม้อันดิบและจุ่มโดยยางมากระทำเป็นไม้สีไฟแล้วเอาสีกันไปมาเถิงแม้นกระทำโดยความหวังก็ดีจะกระทำโดยความบ่หวังก็ดี จะกระทำด้วยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจก็ดีก็บ่สามารถจังได้ไฟก็ข้อนี้เป็นสันใดเพราะเหตุว่าที่เขากระทำนั้นบ่ถูกทางนั่นแหละ โน กลาโพเมจะส่วนอันว่าสมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีความ หันอันชอบพิจารณากายในสิ่งที่ชอบพิจารณาผู้จาปาสลายในสิ่งที่ชอบกระทำการงานชอบหาเลี้ยงชีวิตชอบกระทำความเพียรชอบระเนิงเกินใจชอบตั้งใจชอบสมณพราหมณ์เหล่านั้นถึงแม้นว่าจะกระทำโดยหวังก็เดจะกระทำโดยความบ่หวังก็เดจะกระทำโดยความหวังก็เดบ่ใช่ความหวังก็เดจะกระทำโดยหวังก็บ่ใจบ่หวังก็บ่ใจก็เดปฏิบัติปิดปมาจริยกรรมก็สมถะจะได้ถึงเจิงพลาดาคอนั้นเป็นพอเหตุเขาปฏิบัติปมาจริยข้ออ่อนละเอียดจึงสมถะถึงเซิงพละได้แล โนกาลาโพเมจะเปรียบเหมือนโปเรสะ ผู้ ต้องการอย่างน้ำมันเอี่ยวแสวงหาน้ำมันโยแล้วเอาแป้งแงออกลงใส่ใน ในงางแล้วเอาน้ำเข้าสมมาสมแล้วก็บีบอาการนาน้ำมันได้ถึงแม้ว่าจะกระทำโดยความหวังก็ได้จะกระทำโดยบ่หวังก็ได้จะกระทำโดยความหวังและบ่หวังก็ได้จะกระทำโดยความหวังก็บ่ใจความบ่อาจารย์ก็บ่อาจจะได้อย่างน้ำมันนั้นได้แลข้อนั้นเป็นเพราะเหตุว่าที่เขากระทำนั้นเป็นอันถูกทางสันนั้นแลอันหนึ่งเปรียบเหมือนดังปุริสะผู้ต้องการน้ำนมแอวแสวงหานมบ่บีบเอาน้ำนมออกจากเตานมแม่ลูกน้อยถึงแม้ว่าจะกระทำโดยความหวังก็ได้จะกระทำโดยความบ่หวังก็ได้จะกระทำโดยความ หวังและบ่หวังก็ได้จะกระทำด้วยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจสามารถได้นมข้อนั้นเพราะเหตุว่าเขากระทำนั้นด้วยการถูกทางและข้อนี้เปรียบเปมือนเหมือนบริษัทผู้ต้องการยังเนื้อโดนนา เอวเสวยหายังเนยอาเนยคนนา อาเนยคนนาเนยคุณแล้วเอานมมาสมใส่ลงในภาชนะแล้วกันสูนเข้ากับเนยแล้วถึงแม้ว่าจะกระทำโดยความหวังก็ได้ความบ่หวังก็ได้กระทำโดยความหวังก็บ่ใจ ความหวังก็และบ่หวังก็ได้จังกระทำโดยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจก็สามารถตาจังได้เนยคุณได้แล ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุว่าเขากระทำโดย ถูกทางสันนั้นแล อันนี้เปรียบเหมือนปุริสะผู้ต้องการไปเอี่ยวแสวงป่าหาไปเอาไม้ แห้งพวกมากระตำเป็นไม้สีไฟแล้วสีกันไกลมาถึงแม้จะกระทำโดยความหวังก็ได้จะกระทำโดยความบ่หวังก็ได้จะกระทำโดยความหวังก็บ่และบ่หวังก็ได้จะกระทำโดยความหวังก็บ่ใจความบ่หวังก็บ่ใจก็ดีก็สามารถจักได้ข้อนี้เป็นเพราะเหตุว่าที่เขากระทำนั้นถูกต้องทางสันนี้แล โด กาลาภูมิจาทาอุปมา ตั้งสี่เรื่องนี้ตถาคตหากาวาดีเปิ้งแจ่มแจ้งแก่พระราชกุมารจายเสนไส พระราชกุมารจายเสนก่อนจางเปิงดีเลื่อมใสต่อต้านโดยง่ายและเมื่อเลื่อมใสแล้วก็จะกระทำโดยอาการของโบกลาผู้เลื่อมใสแก่ต้านแลแลแต่แล พระโพมิจาก็ไว้สาวากแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าก็บ่ได้อุปมาสีเรื่องดังที่พระพุทธเจ้าหากได้เทศนานี่แก่ใจยาเสนาราช กุมารเพราะอุปมาตั้งสีเรื่องอันเป็นความอัศจรรย์โดยลำดับกันนี้ผู้ข้าบ่เคยได้ยินได้ฟังมาในกาลเมื่อก่อนสักเตือแล กันว่าแล้วในพระธรรมเทศนาส่วนอันว่าผู้มีจาก็มีใจอาภิรมจมชื่นยินดีโดยพระพุทธวจนะกถาโดยประการดังกล่าวมานี้แล วิสัชนาพระธรรมกถาภูมิจสูตรก็สมเร็จเสด็จ